เลือกความมั่งคั่ง เลือกกองทุนรวมจาก Asset Plus
พบกับรายการกองทุนสายบวก รายการที่จะพาทุกท่านไปร่วมเจาะลึกกับผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุน จากบลจ. Asset Plus
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับรายการกองทุนสายบวกจากบลจ. Asset Plus ค่ะ ก็สำหรับ อี พี ที่ สิบสี่ นี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนมาพูดถึงการลงทุนในตลาดบ้านเราบ้างนะคะ หลังจากที่หลายๆ อี พี ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการพูดถึงการลงทุนในต่างประเทศกันพอสมควรนะคะ ซึ่งบลจ. Asset Plus เรานะคะ ก็มีกองทุนนะคะ ซึ่งในเดือนที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องบอกว่าผลการดำเนินงานนี่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ อย่างตัว เอ เอส พี ที สิบสอง นะคะ ก็แนวโน้มของการลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้เราอยู่กับคุณทิพวดีนะคะ อภิชัยสิริ หรือว่าพี่พลอยนะคะ ก็เป็นผู้จัดการกองทุนอาวุโสบลจ. Asset Plus ค่ะ สวัสดีค่ะพี่พลอย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นก่อนก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของอ่าพอร์ตการลงทุนนะคะ ก็อยากให้พี่พลอยเนี่ย wrap up ภาพของอ่าเศรษฐกิจไทยให้เราฟังคร่าวๆก่อนสักนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสามเนี่ยออกมาก็หดตัวน้อยกว่าคาดนะคะ ก็อยากถามพี่พลอยว่าพี่พลอยมองถึงภาพการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยถัดจากนี้เนี่ยเป็นยังไงต่อไปบ้างคะ
ต้องบอกว่า คิว สาม เนี่ย อย่างที่เราเห็นว่าก็คงเป็น bottom ของปีไปแล้วนะคะ เพราะเรื่องของการล็อกดาวน์ด้วย แล้วก็จริงๆ เพราะว่าเราควรมองข้าม จี ดี พี ปีนี้ไปได้แล้วล่ะ ปีนี้เนี่ยเห็นประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เพราะว่าก็เก่งแล้วนะ ฉะนั้นตัวเลขตรงนี้คงไม่ได้บอกอะไรแล้วละ แต่อย่างน้อยข้อดีคือเราอยู่จุด เราผ่านจุดต่ำสุดของมันมาละ อยากให้มองข้ามไปปีหน้าเลยดีกว่าในแง่ของเศรษฐกิจไทยเนี่ย ปีหน้าเนี่ยน่าจะโตได้ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือเกือบเกือบ
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือถามพอถ้าอันเนี้ย based on ว่า government เขาไม่รัฐบาลไม่ได้มีการอัดฉีดอะไรแบบเป็นเรื่องเป็นราวก็ทำตามเหมือนที่ทุกปีเขาทำนะคะ แต่ก็ สี่เปอร์เซ็นต์ เราน่าจะได้เห็นจากอะไรบ้างนะคะ หนึ่งคือจากภาคการส่งออกที่ยังเติบโตดีและเติบโตดีอย่างต่อเนื่องแม้ว่าฐานปีนี้จะสูงแล้วนะคะ แต่ก็ยังเชื่อว่าเติบโตดีอยู่ ความอินคัมน่าจะทยอยดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เรื่องของภาคการท่องเที่ยวแน่นอนละครึ่งปีแรกคงเป็นเรื่องของคนไทยเที่ยวกันเองในประเทศ ตอนนี้เรื่องของ mobility หรือการหลังจากเปิดเมืองเนี่ย เราก็ต้องบอกว่าสูงกว่า pre covid ครั้งที่สี่แล้วนะคะ คือการแบบที่เราเที่ยวกันเองในกรุงเทพในอะไรในต่างจังหวัดเนี่ย นะคะปีหน้าช่วงครึ่งหลังถ้าเราเริ่มเห็นภาพของการท่องเที่ยวไทยกลับมานะสิบ สิบถึงสิบห้าล้านคนเนี่ยเป็นตัวเลขที่ส่วนตัวพอยังมองว่ามีความเป็นไปได้นะในแง่นักท่องเที่ยวปีหน้าฉะนั้นในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยตัวเลขนักท่องเที่ยวกลับมาเนี่ยภาคการบริการภาคการบริโภคในประเทศจะทยอยฟื้นตัวนะคะแล้วก็ฟื้นตัวต่อไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ทำให้ค่อนข้างต้องบอกว่าเรามั่นใจกับสภาพเศรษฐกิจแล้วก็สภาพตลาดหุ้นไทยมากเลยในปีหน้าค่ะ
อืมก็ดีขึ้นจากหลายๆส่วนนะคะเท่าที่ฟังดูแล้วทีนี้เนี่ยอยากจะถามพี่พลอยถึงเรื่องของอ่าการลงทุนในตลาดหุ้นไทยบ้างนะคะอ่าถ้าดูภาพรวมๆของอ่าหุ้นไทยเนี่ยพี่พลอยมองภาพยังสดใสอยู่ไหมคะแล้วก็รวมถึงปีหน้าเลยอ่ามองข้ามไปปีหน้าพี่พลอยมองอ่าตลาดบ้านเราเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอ่าตลาดบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ
ใช่
underperform ตลาดอื่นๆพอสมควรถ้าแบบไปเทียบกับยุโรปหรือว่าอเมริกานะคะมองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นโอกาสไหมคะ
อืม โอเคเรียนอย่างนี้ดีกว่าปีนี้ไม่แปลกที่ตลาดเราเนี่ยจะ underperform อย่างยุโรปหรืออเมริกาเพราะเขาฟื้นตัวจากโควิดก่อนเรา
ค่ะ
นะคะแต่ถามว่าทำไมปีหน้าเราถึงมองไทยกับอาเซียนน่าจะเป็นกลุ่มประเทศหนึ่งที่ที่
ค่ะ
outperform นะคะต้องบอกว่าเราฟื้นตัวจากโควิดช้า แต่ว่าอย่างประเทศอื่นๆที่เขาฟื้นก่อนเขาเล่นตลาดเขาโดนเล่นกันมาแล้วนะคะบ้านเราเนี่ยฟื้นช้าปีนี้ จี ดี พี ก็อย่างที่เรียนว่าอยู่แค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปีหน้ากลับไปที่ อ่า ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ปีนี้ อี พี เอส เรายังกลับมาฟื้นตัวจากปีที่ผ่านมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะต้องบอกว่าขึ้นมาเท่าตัวจากปีที่แล้วที่เราโดนกระทบปีหน้ายังเติบโตได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอย่างที่เรียนว่าพอเราฟื้นตัวช้าเนี่ยมันยังมีโมเมนตัมของหลายๆ sector ที่ ที่ยังได้ยังไม่ได้รับประโยชน์จากการเปิดเมืองในปีนี้นะคะจะมีเห็นการเห็นเรื่องของเม็ดเงินกำไรที่เติบโตจริงๆแล้วในปีหน้าฉะนั้นมั่นใจเลยว่าประเทศไทยเนี่ยในปีหน้าน่าจะเป็นให้ผลตอบแทนได้ดีนะคะอีกอย่างหนึ่งที่ที่เราพูดมาตลอดนะคะว่ามันมันคงดูยากละในแง่ของ Index ไทยเราไม่เคย outperform เพื่อนบ้านมาเป็นเวลา ห้าหก ปีแล้วนะแต่อยากจะให้ย้อนกลับไปดูกองที่ที่ทางบลจ. เอ่อ Asset Plus ทำมาในช่วงสี่ปีกว่าที่ผ่านมาในทีมที่เรา recruit แล้วก็เริ่มทำกันมานะคะตลาดหุ้นไทยอยู่ที่เดิมอาจจะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะแต่กองเราก็ขึ้นมาเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในรอบ สี่ปีนะคะก็ก็น่าจะเป็นการบอกอย่างนี้ดีกว่ามันเป็นจังหวะเสมอ แต่ปีที่หน้าน่าจะง่ายหน่อยสำหรับหุ้นไทยเพราะมีโอกาสที่จะ outperform ประเทศอื่นๆได้เยอะแต่อย่างน้อยเนี่ยเนื่องจากข้อดีของการลงทุนในหุ้นไทยที่ที่ต้องบอกว่ามี professional ที่ติดตามเรื่องของตลาดเรื่องของรายบริษัทตลอดเนี่ยไม่ว่า index จะต้องขึ้นหรือไม่ต้องขึ้นเนี่ยเราก็สามารถหาหุ้นที่ผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีกว่าตลาดได้ได้อยู่เสมอนะคะ
อืมก็ถึงแม้ว่าจะฟื้นมาทีหลังนะคะแต่ว่าพี่พลอยก็มองว่าหุ้นไทยก็น่าจะเป็น stage ถัดไปที่โมเมนตัมของการฟื้นตัวน่าจะตามมาได้ในปีหน้าอ่าค่ะทีนี้เราถามมาถึงเรื่องของกองทุนบ้างนะคะก่อนมาคุยกับพี่พลอยเนี่ยยิมก็ไปแอบทำการบ้านมาเหมือนกันนะคะก็ดู
มาต่อเนื่องใช่ค่ะ
performance ของกอง เอส พี ที สิบสอง เนี่ยก็ถือว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยดูดีมากเลยนะคะถ้าเทียบกับหุ้นไทย
อืม
Set Index เนี่ยไม่ค่อยไปไหนนะคะก็อยากถามพี่พลอยนะคะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนพอร์ตการลงทุนยังไงบ้างนะคะรวมถึงในเรื่องของธีมการลงทุนนะคะเนื่องจากว่าตัว เอส พี ที สิบสอง เนี่ยก็ ไอ พี โอ มาประมาณได้ประมาณหกเดือนแล้วนะคะ
เดือนอ่ะ
ธีมการลงทุนยังเหมือนเดิมไหมคะหรือว่ากลุ่มไหนที่มองว่าน่าสนใจในการลงทุนในช่วงนี้บ้างคะ
โอเคเรียนอย่างนี้ดีกว่าขอย้อนกลับไปสักเจ็ดเดือนเนาะอ่า ที สิบสอง เนี่ยก็ตอนแรกๆทุกคนอาจจะเอ้ยไม่ไปไหน index ขึ้นมาแล้วทำไมกองไม่ไปไหนย้อนไปตอนนี้ก็ผ่านมาเจ็ดเดือนก็ขึ้นมา เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าละนะคะก็ค่อนข้าง in line กับสิ่งที่เราวางไว้ว่าคือเรามองว่า สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะก็ครึ่งครึ่งปีทำได้ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ตามตามค่อนข้างตามคาดเรียนอย่างนี้ ช่วง สามสี่ เดือนแรกมันเป็นช่วงเวลาเหมือนตั้งไข่อะ เหมือนเวลา set up กองใหม่มันก็ต้องมีเรื่องของ process เรื่องของการทำงานเป็นทีมที่มันมีการปรับจูนขั้นตอนกรรมวิธีตอนนี้ต้องบอกว่าเรามั่นใจมากละกับ อ่า วิธีการคัดเลือกวิธีการทำงานเป็นทีมการ call หุ้นคือต้องบอกว่า dynamic ของการทำกองเนี้ยมันมาละเราพอเชื่อว่ามันจะไปได้อย่างต่อเนื่องเรื่องของธีมการลงทุนเนี่ยเรื่องของ เอ เอส พี Fund ที่ให้ไปแต่ต้นเนี่ยจำง่ายๆเรื่อง Amazing Thailand S Superfood ใช่ไหม P Power of Clean Energy
ค่ะ
F ก็ Farm Income U Upward Revision N New Normal นะคะแล้วก็ตัวสุดท้าย D ก็คือเรื่องของ Domestic Consumption ธีมเนี่ยภาพใหญ่ยาวไปถึงปีหน้าเหมือนเดิมแน่นอนธีมไม่ได้เปลี่ยนนะคะฉะนั้นหุ้นในพอร์ตการลงทุนเราก็จะล้อกับ in line กับในภาพใหญ่นี่นั่นแหละแต่ถามว่า ช่วงที่ผ่านมาเราก็มีการปรับหน้าหุ้นพอสมควรนะคะก็ปัจจุบันเนี่ยจากต้องบอกว่าตอนตั้งกองเนี่ยเราเป็นกองเล็กสักหุ้นเล็กสักเจ็ดสิบหุ้นใหญ่สามสิบตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราค่อนข้าง balance กันระหว่างหุ้นขนาดใหญ่กับหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะคะโดย sector ที่เราลงมากสุด ล่าสุดที่ดู fact sheet ก็น่าจะเป็น telecom ก็โชคดีที่ก็เห็นข่าวกันแล้วในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาว่าจะมีเรื่องของการ เอ่อ เอ็ม แอนด์ เอ กลุ่มของเอ่อ True กับ ดี แท็ก นะคะก็ต้องบอกว่ากอง ที สิบสอง ก็ได้ประโยชน์จาก หักหุ้นกลุ่มเนี้ยเต็มๆเลยนะคะเพราะเราลงค่อนข้างเยอะอีกกลุ่มหนึ่งที่เรายังชอบก็คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อันนี้เราลงกันมาตั้งแต่ตั้งกองนะก็แน่นอนว่าช่วงตั้งกองไอ้บาทมันอาจจะแบบ แข็งขึ้นนิดนึง คนกังวลนั่นนู่นนี่นั่นนะสุดท้ายพองบหรืออะไรออกมาจริงตัวเลข export ออกมาจริงก็เติบโตค่อนข้างดีนะ เราก็ยังชอบอยู่ นะคะอีกอย่างหนึ่งที่ที่เรายังลงทุนค่อนข้างเยอะนะคะก็เรื่องของ finance ไม่ว่าจะเรื่องของการปล่อย loan การตามเก็บหนี้ ซึ่งที่ผ่านมาก็ให้ return ค่อนข้างดีเหมือนกัน แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ที่ถ้าเดี๋ยวตามคงเห็นแล้วใน fact sheet นะคะเราจะมีหุ้นอย่างที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของ clean energy ที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถ อี วี การเทรนด์ของการใช้แบตเตอรี่ อี วี car หรืออะไรเงี้ยนะคะก็ก็ได้ประโยชน์จากธีมภาพใหญ่ที่ที่เรา call ตั้งแต่ตอนออกกองนะคะก็ก็จะเป็นภาพการปรับพอร์ตลักษณะนี้นะคะ
อืม
ก็ balance ขึ้นระหว่างหุ้นกลางหุ้นใหญ่
ก็ อืม
แต่ก็ยังตามธีมการลงทุนที่เราเราให้ไว้แต่ต้นค่ะ
ค่ะ อืมค่ะก็เรียกว่าหน้าหุ้นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปบ้างแต่ว่าธีมก็ยังเป็นลักษณะเดิมเหมือนเดิมนะคะค่ะทีนี้ถ้ามีนักลงทุนที่เขาสนใจอยากจะลงทุนในหุ้นไทยตอนนี้เนี่ยพี่พลอยมองว่าเป็นจังหวะในการลงทุนสามารถเข้าไปลงทุนได้เลยไหมคะ
เหมือนเดิม ถูกต้อง แน่นอนค่ะพลอยถามว่าถ้ามองภาพยาวไปปีหน้าถึงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยอ่าพลอยเชื่อว่า ตลาดหุ้นไทยน่าจะดูมีโมเมนตัมที่ไม่ แพ้แพ้ตลาดอื่นน้อยลงแหละ แต่ด้วยความที่เรายังมั่นใจในทีมงานนะคะแล้วการคัดเลือกหุ้นของเราเนี่ยพลอยยังเชื่อว่าหุ้นไทยยังไงก็ มัน มันมีเสน่ห์ของมันเพราะเราใกล้ชิดกับมันมากที่สุด อย่างเห็นแล้วล่ะพออย่างหุ้นจีนหรืออะไรพอตลาดมันมีอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ปรับพอร์ตได้ทันท่วงทีเท่ากับของหุ้นไทยนะคะก็อยากจะให้เห็นถึง benefit ตรงนี้ของการลงทุนในประเทศตัวเองมันก็ง่ายในการเข้าถึงข้อมูลในการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะเพราะเราใกล้ชิดสถานการณ์มากที่สุดนะแล้วก็อย่าลืมว่าสนามหญ้าบ้านคนอื่นสวยกว่าบ้านเราเสมอนะคะแต่พอหันกลับมามองดูกองไทยจริงๆไม่ได้แย่นะถ้าเทียบกับกองที่ที่ทางเราออกมาตลอด
<laughs>
สามสี่ ปี return ต่อปีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า not bad เลยทีเดียวนะคะ ก็อยากจะฝากไว้เรื่องจังหวะการลงทุนต้องบอกว่า
อืม
ค่อนข้างยากเพราะว่ากองเราไม่ได้เป็นกองที่ตาม benchmark ไม่ได้ว่า benchmark มี energy อยู่ ยี่สิบ เอ้ยวันนี้ฉันจะลง สิบสอง วันนี้ฉันจะลง สามสิบ นะจะเป็นกองที่ต้องบอกว่าเราคัดเน้นเรื่องของการคัดเลือกหุ้นจริงๆใช้เรื่องของ process ใช้เรื่องของคนในการคัดเลือกหุ้นจริงๆฉะนั้นก็ timing อาจจะยากหน่อยแต่ถ้าถ้าเอาความสบายใจก็ทยอยลงทุนแล้วก็อยู่กับเรายาวๆก็น่าจะเป็นการลงทุนที่ happy ที่สุดค่ะ
ค่ะก็สรุปว่าไม่ว่าหุ้นไทยจะเป็นยังไงก็ตามนะคะแต่ถ้าเป็นกอง เอส พี ที ทเวลฟ เนี่ยได้ผู้จัดการกองทุนรวมถึงทีมงานที่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการบริหารนะคะแล้วก็มีฝีมือเนี่ยก็เชื่อว่าการลงทุนในหุ้นไทยก็น่าจะประสบความสำเร็จได้นะคะปีหน้านะคะ ก็สำหรับนักลงทุนท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะการลงทุนในตัว เอ เอส พี ที ทเวล นะคะก็สามารถที่จะหาข้อมูลได้นะคะตามช่องทางต่างๆของเราได้เลยนะคะยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่พลอยมากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ติดตามข่าวสาร update เทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit แอปพลิเคชัน เอ เอส พี Fund ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง หนึ่ง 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 หนึ่ง